สวัสดีค่ะ นี่วันนี้จะพามาชมบอนสีสวยๆนะคะ บอนสีต้นนี้บอนสีชายชลนะคะ วันนี้ อยากจะปล่อยเหมือนกันนะคะบอนสีชายชล นี่ค่ะ นี่นะคะต้นเขา อยู่ในตู้นะคะไม่ได้เปิดก็ จะก้านใบก็จะ สูงนะคะก้านใบก็จะยาวหน่อย ยาวเป็นฟุตเลยนะคะชายชล สวยมากเลยนะคะ มีใครสนใจไหมคะ จะปล่อย ต้นนี้ ต้นใหญ่เลยนะคะ สามร้อยบาทมีใครสนใจไหมคะ เดี๋ยวจะ ลงไปนะคะใครสนใจทักมานะคะ นี่ค่ะ มีอยู่ ตอนนี้ต้นใหญ่ก็จะมีอยู่ สามต้นนะคะต้นใหญ่เลยนะคะทุกคน ต้น ประมาณเดียวกันโอ้โหดูดูเขานะคะ สีแดงสวยมากนะคะต้นละสามร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ อยู่ต้นใหญ่สามต้นนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งว่า ใหญ่ไหมนี่ก็คือต้นเดียวกันนะคะ มีสามต้นต้นใหญ่นะคะ ต้นอื่นก็จะเลี้ยงให้โตก่อน นานแล้วนะคะเป็นปีแล้วนะคะบอนสีนี่ นี่ก็คือ ผ่าชิ้นนะคะผ่าหัวนะคะ โอ้โห ผ่ามานี่ จะจะปีแล้วนะคะ แปดเดือนแล้วนะคะ นี่ค่ะใครสนใจทักมานะคะ วันนี้จะปล่อยชายชล สามต้นนะคะต้นใหญ่ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนี่ ไหนละคนต้นเขา นี่นะคะ มันแน่นนะคะตอนนี้กระถางแน่นนะคะ หาโคนต้นเขาก่อน นี่นะคะในกระถางนี่นี่ โคนต้นนี่แหละค่ะ สามร้อยบาทนะคะต้นหนึ่ง ตอนนี้ก็มีอยู่สามต้นนะคะ ทักมานะคะสนใจ เพราะว่าตู้แน่นมากนะคะ ต้นเล็กเราก็มีเยอะแต่ว่าเราจะเลี้ยงให้โตก่อน สามร้อยบาทนะคะ สนใจทักมาเลย บอนสีชายชลนะคะ วันนี้ปล่อยแต่ชายชลนะคะเพราะว่า สีสวยนะคะอันอื่นต้นอื่นสีไม่สวยไม่ปล่อยนะคะ จะปล่อยชายชลนี่แหละค่ะ เดี๋ยวดูนี่นี่นี่ นี่ต้นเขา นี่เลย นี่กระถางเขานะคะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้มีอยู่ กี่ก้านใบ สามสี่ใบสวยๆเลยนะคะนี่ อย่าลืมทักมานะคะ ดู ดูใบเขานะคะสีสวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กเขานะคะปรับปลาย ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนให้โตก่อนนะคะค่อยปล่อย นี่แหละค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ่าย ให้ได้ชมเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยว มาดูคลิปต่อไปว่าจะปล่อยต้นไหนอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ